พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม ราคาทองคำสปอตยังคงผันผวนอยู่นะคะ ช่วงกลางวันต่อเนื่องถึงหัวค่ำราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นไปแตะ 2,470 ดอลลาร์ แต่ช่วง 1 ทุ่มครึ่งจะเห็นแรงเทขายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ลงไปต่ำสุด 2,430 ดอลลาร์ ก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะปิดตลาดยังบวกเพิ่มขึ้นได้ ปิด 2,455 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 8 ดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ Dollar Index 102.5 เป็น 103 จุดนะคะ สาเหตุที่ทองคำช่วง1 ทุ่มครึ่งโดนเทขายอย่างกระหน่ำเป็นผลจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนกรกฎาคมนะเพิ่มขึ้น 1% ก็แข็งแกร่งมาก เพราะว่าตลาดประเมินว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 0.4% ผู้ขอรับการว่างงานก็ออกมาดี ลดลง 7,000 ราย เหลือ 227,000 ราย ก็ถือว่าดีกว่าตลาดคาดการณ์ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 236,000 รายนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าณตอนนี้ตลาดประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้ถดถอยหรือเปล่า แต่เราคงต้องตามข้อมูลเศรษฐกิจไปเรื่อยๆกันนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำก็ยังคงมีความผันผวนอยู่นะคะ กองทุน SPDR Gold Trust เข้ามาซื้อทองคำ 2.02 ตันค่ะสำหรับคืนนี้ติดตามข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ 3 ตัว ทุ่มครึ่ง การไว้ก่อสร้างบ้าน การเริ่มสร้างบ้านเดือนกรกฎาคมตลาดประเมินว่าจะลดลงเหลือ 1.43 ล้านยูนิตและ 1.34 ล้านยูนิตค่ะ 3 ทุ่มนะคะ อันนี้ดอกจันไว้สำคัญดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนสิงหาคมตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 66.7 นะคะ คาดว่าตัวหลังเนี่ยอาจจะมีผลกับราคาทองคำมากที่สุดสำหรับแนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 2,430 ถึง 2,470 ดอลลาร์นะคะ แนวรับ 2,440 ดอลลาร์ 2,430 ดอลลาร์นะคะ แนวต้าน 2,470 ดอลลาร์ 2,477 ดอลลาร์นะคะสำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 6 ครั้งค่ะ ขายออกช่วงเย็น 40,750 บาท ลดลง 200 บาทค่ะ แนวรับ 40,600 บาท 40,500 บาทค่ะ แนวต้าน 40,850 บาท และ 40,950 บาทนะคะ คือสัปดาห์หน้าเนี่ยราคาทองคำน่าจะมีความผันผวนนะคะ คือมีประเด็นที่ต้องตามค่อนข้างจะเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นการประชุม ที่แจ็คสันโฮลนะคะวันที่ 22-24 สิงหาคม ซึ่งติดตามการแถลงของเจอโรม พาวเวลประธานเฟดเป็นหลักนะคะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดด้วยนะคะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนถ้าเป็นการลงทุน ระยะสั้นในทองแท่งหรือ Gold Future นะคะแนะนำ trading ตามกรอบ 2,430 ถึง 2,470 ดอลลาร์ Gold Online Future Trading ตามกรอบ 2,460 ถึง 2,500 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทปิดตลาดทรงตัวนะคะ35 บาท 5 สตางค์ แนวโน้มอาจจะอ่อนค่าบ้างนะคะเพราะว่าดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นมาก แนวรับ ให้ไว้34 บาท 80 สตางค์แนวต้าน35 บาท 30 สตางค์ค่ะ USD Future แนวรับ34 บาท 60 สตางค์แนวต้าน35 บาท 10 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ